สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อ วันนี้พี่อั๊วะมีอะไรแซ่บๆ จ้า นี่จ้า ตำแซลมอนเด้อจ้ะเด้อ เพิ่งตำเสร็จใหม่ๆ เลย เป็นแซลมอนดองเด้อจ้ะเด้อนี่ ดองน้ำปลา แต่ว่าไม่ออกสีดำๆ เนาะ เหมือนดองซีอิ๊วเนาะจ้ะเนาะ นี่ ตัวใหญ่ๆ ตอนใหญ่ๆ เลยจ้า เมื่อวานไปห้างมา ไปแมคโครไปซื้อ ตั้งใจไปซื้อแซลมอน ถูกใจ จัดมาสองแพ็คเลย <laughs> ซื้อแบบเป็นแพ็คนะจ๊ะเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อนี่ น้ำ โอ้ย นัวๆ เด้อจ้ะเด้อนี่ มีแต่ตอนแซลมอน ไอ้ผักแกล้มก็จะมีมะระ แตง กะหล่ำปลีจ้ะ มะระเด้อจ้ะเด้อ มา มาพ่อแม่พี่น้อง พูดหลายเสียเวลาเนาะจ้ะเนาะ มาซดน้ำก่อนดูนี่ น้ำดอง ไอ้น้ำตำส้มนัว ตำซั่วเด้อจ้ะเด้อ ใส่ขนมจีนเด้อจ้ะเด้อ หวาน หวาน หวานเนื้อแซลมอน กินกับมะระ เนี่ย กินขนมจีนก่อน เดี๋ยวขนมจีนจะน้อยใจ <laughs> กระเทียม เพื่อลองเนอะ ตอนใหญ่ๆ เลยจ้ะ แบบตั้งใจแล่ตอนใหญ่ๆ แบบเนาะ ไม่บางอะเนาะ อย่างเขาจะ เราแล่ เขาก็แล่มาขายเนาะ หวานมาก หวานเนื้อแซลมอน แซ่บเลยจ้ะเด้อ คือว่าชอบแบบตำอะไรแบบตำอย่างเดียวเนาะ ตำอย่างเดียว กุ้งก็คือกุ้ง ปลาหมึกก็คือปลาหมึกนะ เอามาผสมกันแบบว่า เราอยากโฟกัสไปอย่างเดียวเนาะ ลองไปอย่างเดียว เนื้อเย็นๆ ฉ่ำๆ ค้างคืนด้วยจ้ะ ดองค้างคืนเลย เนื้อจะหวานจะนุ่มมาก จริง เนื้อแบบสดมากอะ เผ็ดอยู่แล้วจ้ะเด้อ ตอนนี้ปะ <laughs> ตอนสุดท้ายเมื่อวาน หั่น ดองทิ้งใส่ช่องฟรีซไว้ว่าเวลาอยากก็เอาออกมากินก็จ้ะเนาะ เข้ากันกับไอ้อันนี้นะ มะระ เผ็ดคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตกินน้ำก่อนเด้อ เป็นแผลเข้าปาก กินก็กินแต่น้ำ กินของเผ็ดก็ เนื้อหวานมาก กะหล่ำปลีก็จะน้อยใจแค่ไม่กินหนูสักที กระเทียม กระเทียมที่เราหั่นใส่ตอนดอง โอ้ย กินเข้าตา เนื้อนุ่มโพด ขนมจีนดู ถูกใจมาก เข้าตาเลย เดี๋ยวหมดอีก เดี๋ยวสั่งแบบห่อเล็กเนาะ ห่อละ 10 บาท อันนี้ก็ห่อหนึ่ง ห่อเล็กห่อน้อย กินไปดิจ้ะ เราไม่ต้องติ ห่อแบบไหนก็ เราพอใจ เออ น้องอะ กินสำนี่เนาะ <laughs> ห่อใหญ่หลาย กินไปหมด มีติดบ้านไปก็ดีนะจ๊ะเนาะ ไม่ได้โฆษณาขายให้เขาเจ้าเด้อ แต่พูดไปความเป็นจริงเนาะจ๊ะเนาะ เวลาค่ำมากับค่ำกลางคืน หาแบบขนมจีนยากเนาะ มีก้างหรือเปล่า เราจะมีก้าง มันนุ่มอ่ะ มันนุ่มแบบละลายในปากเลยอะ เผ็ด <laughs> สองต่อนหม้อครึ่งกิโลแล้ววะ แต่ราคาเราจับต้องได้เนาะ ไม่แพงมาก ดู ดู ตอนนี้เถอะ โอ้โห ฉ่ำ ฉ่ำมากพ่อแม่พี่น้อง หวาน หั่นรวงแบนกับหั่นรวงกลม หั่นรวงแบนจะไม่ค่อยอร่อยเท่าหั่นรวงกลมเนาะ จะไม่ค่อยหวานเท่าเนาะ กระเทียม กระเทียมที่หั่นดองเนาะ อร่อยมาก <laughs>